อันนี้จะเป็นเครื่องลำเลียงนะครับ จากทางร้านการเกษตรรุ่งเรืองกิจนะครับวันนี้เราลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ อันนี้เราจะส่งไปที่ จังหวัดกระบี่นะครับตัวนี้ขนาด4เมตรนะครับ มอเตอร์ที่ใช้ฉุดก็คือประมาณ2แรงม้านะครับ ตัวนี้จะฉุดเพลา2นะครับผม จะเน้นรอบช้านิดนึงนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสั่งสินค้ากับทางร้านได้เลย เรามีทำทุกไซส์เลยนะครับ